สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุริยา ศิริมานพ 63114200103 คณิตศาสตร์ Sec 1เช้าครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโรงเรียนหนองม่วงวิทยา
เอาละครับ มาเริ่มจากสถานที่แรกกันเลยนะครับ หน้าโรงเรียนของผมจะมีพระอยู่สองรูป หนึ่งคือพระประจำโรงเรียนและอีกหนึ่งคือพระผู้ก่อตั้งโรงเรียนครับ และนี่คือห้องชวนชม เป็นห้องที่เด็กๆในโรงเรียนหนองม่วงวิทยาไม่อยากเข้ามากที่สุด เป็นห้องของฝ่ายปกครอง สถานที่ต่อมาคือหอประชุมของโรงเรียนหนองม่วงวิทยา และสถานที่ต่อมาคือหน้าเสาธง เป็นสถานที่ที่นักเรียนทุกคนต้องมาเข้าแถวตอน 7:45 นาทีของทุกวัน ต่อมาคือห้องทำงานของผู้อำนวยการโรงเรียนหนองม่วงวิทยา ต่อมาจะเป็นอาคารเรียนที่ 1 ชั้นบนจะเป็นของหมวดการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ส่วนชั้นล่างจะเป็นของหมวดการเรียนรู้การงานอาชีพ ต่อมาจะเป็นอาคารเรียนที่ 2 ชั้น 3 จะเป็นของหมวดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้น 2 จะเป็นของหมวดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และชั้นล่างจะมีห้องต่างๆ ดังนี้ 1. ห้องสำนักงานกลุ่มบริหารวิชาการ 2. ห้องงานทะเบียน 3. ห้องกลุ่มบริหารงบประมาณ 4. ห้องประชุมลูกเสือ 5. ห้องพัสดุ 6. ห้องเฟื่องฟ้า และ 7. ห้องหัวหน้าบริหารทั่วไป ต่อมาจะเป็นอาคารเรียนที่ 3 ชั้น 3 จะเป็นของหมวดการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้น 2 จะเป็นหมวดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และชั้นล่างจะมีห้องต่างๆ ดังนี้ 1. ห้องพยาบาล 2. ห้องสมุดของโรงเรียน และ 3. ห้องช่อม่วง ต่อมาจะเป็นอาคารเรียนของหมวดการเรียนรู้ศิลปะ ต่อมาจะเป็นอาคารเรียนของหมวดการเรียนรู้ดนตรีและนาฏศิลป์ ต่อมาจะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนหนองม่วงวิทยา ต่อมาจะเป็นอาคารเรียนของหมวดสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ